ลูกรัก ลูกรักจ๊ะอยู่ไหนนะลูก แม่จ๋าหนูอยู่ตรงนี้ ลูกจ๊ะวันนี้แม่มีข่าวดีจะมาบอก อะไรคะ พ่อของลูก กำลังจะ เดินทางมาแล้ว พ่อจ๋า พ่อซื้อขนมมาเพียบเลยไปกินขนมนะลูก ว้าว เอาละจ้ะทีนี้ลูกพร้อมจะฟังข่าวดีหรือยัง ข่าวดี คือ มานี่สิจ้าลูกมาใกล้ๆ พระเจ้า นี่ผมไปต่างจังหวัดแค่แป๊บเดียวกลับมาคุณมี ท้องที่โตขนาดนี้เลยเหรอนี่คุณอ้วนขึ้นเหรอเนี่ย ไม่ใช่นะคะที่รัก จริงๆแล้ว ลูกของเรา <laughs> ลูกของเรากำลังจะเกิดแล้ว ฉันได้ทำการฟักไข่เอาไว้ หลายฟองเลยค่ะ แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะฉันจำได้ว่ามีไข่ทั้งหมด4ฟอง 1 2 3เอ๊ะฟองที่4หายไปไหนอะที่รักคุณเห็นไข่ไหม ไข่อะไรที่รัก ก็ไข่ที่ฉันเอามาวางตรงนี้อะนี่ไง ใบที่4จะใหญ่สุด และนี่คือลูกของเราค่ะ 1 2 3 4เอ๊ะทำไมเหลือแค่1เดี๋ยวก่อนนะ ที่รักคะมาช่วยจับไข่แล้ว ลูกจ๋าอย่าเพิ่งหนีแม่ไปนะลูกรักกลับมาก่อน
ทำไมชายหาดแห่งนี้ ถึงได้ว่างเปล่าแบบนี้นะ แล้วฉันจะเอาอะไรให้ลูกฉันกินล่ะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ลูกจ๋าอย่าเพิ่งดิ้นแม่กำลังหาหอยให้ลูกกินอยู่ โอ้หอยไม่มีมีแต่ไข่กินไข่ไปก่อนนะลูกนะ
หยุดนะ
เธอเรียกฉันเหรอ
ใช่ ฉันเห็นนะว่าเธอกำลังจะเหยียบไข่พวกนี้
เอ้ยนั่นมันไข่ของฉัน
แล้วไข่ฟองนี้ล่ะ <laughs> นี่มัน ลูกรัก ค่อยยังชั่วขอบคุณพระเจ้าที่ลูกปลอดภัย นี่ แกเป็นใครน่ะตั้งใจมาขโมยไข่อ้า เพราะแกคนเดียวเลยลูกของฉันถึงได้กระเด็นไปตรงนู้น
จะบ้าหรือเปล่าเธอถือไข่ของเธอเอง
ไม่ เธอนั่นแหละที่ทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้
บ้าหรือเปล่าฉันเดินของฉันอยู่ดีๆนะ
อย่าเข้ามานะอย่าแท่งไม้สกปรก
เธอนะสินี่แน่แน่ แน่ ทำอะไรน่ะอะท้องของฉัน โอ้ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะฉันขอโทษนะฉันไม่คิดว่าท้องของเธอมันจะเปราะขนาดนี้
ท้องของฉัน
ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ ไม่มีใครเห็นใช่ไหม อยู่ไม่ได้แล้วต้องรีบเผ่นไปจากที่นี้ก่อนดีกว่า ฉันไม่ได้ทำ
บัลเลริน่า ballerina เธอออกไปไหนอ่ะ เฮ้ย บัลเลริน่า นั่นเธอเป็นอะไรอ่ะบัลเลริน่า <laughs> ที่รักคะ ท้องของเธอ เมื่อตอนเช้ามันยังป่องอยู่เลยทำไมตอนนี้มันถึงได้แฟบแบบนี้ล่ะ แล้วลูกของเราล่ะบัลเลริน่า ที่รักคะ แท่งไม้ มันเอาไม้ มาทิ่มท้องของฉัน บัลเลริน่า มันทำให้ลูกของเราต้องจากไป ที่รักคะ คุณต้องล้างแค้นให้ฉัน คุณต้อง จัดการกับมันอย่างสาสม ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะล้างแค้นให้คุณเอง ไม่ต้องห่วง ผมจะทำให้เรากลับมามี ลูกน้อยได้อีกครั้งมองตาผมสิบัลเลริน่ามองตาผม <laughs> เมื่อกี้นี้เหมือนกับว่าพลังฉันมันจะฟื้นฟูขึ้นมาแล้ว ฉันจะใช้ไฟ ที่ได้มาจากป่าอเมซอน ปลุกพลังเธอให้กลับมาอีกหนึ่งครั้ง ที่รักคะคุณพูดบ้าอะไรของคุณน่ะ ที่รักมองตาผม มองตาผมลูกเราต้องปลอดภัย เพราะว่าคุณคือบัลเลริน่าที่เจ๋งที่สุด ที่รักคะท้องของฉันค่อยๆกลับมาดีขึ้นแล้ว เห็นไหมล่ะผมบอกแล้ว ดีจัง ไม่ต้องห่วงนะ ผมจะล้างแค้นให้คุณเอง ไอ้แท่งไม้นั้นมันจะต้องรับผิดชอบ
ใช่ เอ้ยรู้สึกไม่ดีเลยอะ พ่อคะ ว่าไงลูก คือว่าหนูเผลอไปเหยียบไข่มาแล้วทีนี้หนูก็ปวดท้องมากแล้วก็โอ๊ยหนูไม่รู้จะพูดยังไงเลยค่ะพ่อ จากที่พ่อดูท้องของลูกแล้วท้องลูกก็ปกติดีนะไม่ค่ะพ่อมันไม่ปกติ
แกใช่ไหม เจ้าแท่งไม้
อะไรอะไรแท่งไม้อะไร
แกไงที่ไปทำร้ายแฟนของฉันน่ะ
พูดไรไม่รู้เรื่องเลยนะลูกของฉันไม่ได้ทำอะไรเลยลูกของฉันก็แค่เดินไปที่ชายหาดเพื่อไปหาหอยมาให้ลูกเขากิน แต่ว่าแฟนของเธอนั่นแหละทำไข่ตกมือแล้วก็มาทอดลูกของฉันน่ะ
ไม่จริงอ่ะ อย่ามาโกหกนะบัลเลริน่าไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกนะ
ช่างเป็นถ้วยกาแฟ ที่ไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย ลูกรักพ่อขอโทษนะลูกแต่ช่วยดูตัวเองไปก่อนละกันนะลูกนะ พ่อคะ ไม่ ทำไมชีวิตของฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ฉันแค่ต้องการไปเก็บกุ้งหอยปูปลามากินก็เท่านั้นเอง ถ้าชีวิตของฉันไม่มีพ่ออยู่แล้ว ฉันก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตต่อไปทำไม
และทันใดนั้นเองร่างกาย ของแท่งไม้ ก็ค่อยๆแหลกสลาย และ หายไป ในหาดทราย
พ่อกับแม่หายไปไหนนะ พ่อคะแม่คะ
ลูกน้อยของบัลเลริน่า รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากที่พ่อกับแม่ของเธอหายไป เธอจึงออกเดินไปตามท้องทะเลเพื่อตามหาพ่อกับแม่ แต่ตามหาเท่าไหร่ ก็ไม่เจอใคร เธอพยายามเดินไปบนหาดทราย ด้วยหางของเธอ จนแล้วจนรอดก็ไม่เจอพ่อกับแม่จนในที่สุด ลูกจ๋าแม่อยู่นี่ แม่ไปไหนมา มานี่สิจ้าลูก แม่มีอะไรจะให้ดูนะ จำได้ไหมที่แม่บอกว่าเรากำลังจะมีน้องแล้วจำได้ค่ะ นี่ก็คือน้องของลูกนะจ๊ะ สัญญากับแม่นะว่าต่อแต่นี้ไป ลูกจะเป็นพี่สาวที่ดีแล้วก็ดูแลน้องของลูก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ลูกจะต้องปกป้องน้องนะจ๊ะสัญญากับแม่นะ ค่ะแม่หนูสัญญาหนูจะดูแลน้องเป็นอย่างดี เอาละจ้ะ ถ้าลูกพร้อมแล้ว มาดูน้องใกล้ๆกันนะ แม่ว่าถึงเวลาแล้ว ดูนี่สิจ๊ะ
เอ๊ะแม่คะแม่จะบอกว่าหนูเกิดมาจากไข่เหรอ
ใช่จ้ะลูก ในที่สุดเวลานี้ก็มาถึง เวลาที่น้อง จะลืมตา มาดูโลกใบนี้
สวัสดีจ้า
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.